หก อาหารต้านความดันโลหิตสูงทานง่ายหาได้ใกล้บ้าน ความดันโลหิตสูงเป็นปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยในวัยคนทำงาน เพราะผมเองก็เคยมีปัญหาเหล่านี้เช่นเดียวกัน แต่พอได้ปรับการกินอาหารความดันก็ลดลงมากเลย วันนี้ผมมี หก อาหารต้านความดันโลหิตสูงที่หาทานง่ายๆมาแนะนำ หนึ่ง กล้วยน้ำว้า โพแทสเซียมสูงช่วยลดความดันได้ ห้าถึงหก มิลลิเมตรปรอท สอง ปลาทู โอเมก้า สาม ช่วยลดการอักเสบความดันลดลง สี่ถึงห้า มิลลิเมตรปรอท สาม ผักใบเขียวเข้ม แมกนีเซียมสูงช่วยขยายหลอดเลือดลดความดัน สามถึงสี่ มิลลิเมตรปรอท สี่ มะเขือเทศ ไลโคปีนช่วยลดคอเลสเตอรอลความดันลดลง ห้า มิลลิเมตรปรอท ห้า ถั่ว ใยอาหารสูงช่วยควบคุมน้ำหนักลดความดัน สองถึงสาม มิลลิเมตรปรอท หก โยเกิร์ตธรรมชาติ แคลเซียมช่วยควบคุมการหดตัวของหลอดเลือดลดความดัน สี่ถึงห้า มิลลิเมตรปรอท เพียงเพิ่มอาหารเหล่านี้เข้าไปในมื้ออาหารประจำวันก็จะช่วยควบคุมความดันโลหิตได้ดีขึ้น ไม่เพียงแค่ช่วยลดความดันแต่ยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดในระยะยาวได้ด้วย